ขอนำท่านเข้าสู่การแข่งขันบอล วี ไอ พี ในเขต พัดพิษ นะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีม ยืนตรง เคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผู้อำนวยการ เขตพื้นที่มัธยมที่ ยี่สิบเอ็ด ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา นักกีฬาอาวุโสที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อกี้ ทีมนั้นชิงตัวผมไปแสดงความยินดีก่อน แต่ผมเรียนท่านอย่างนี้ว่า กีฬาเนี่ยมันคือเครื่องมือ ที่ทำให้ผู้คนได้มารู้จักกัน กีฬาสามารถ ที่จะเป็นภาษากลางที่คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่เล่นเนี่ย ผมยังสงสัยว่านักกีฬาบางคน มีผิวสีดำน่าจะมาจากต่างประเทศยังไม่กล้าถามเลย แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นนักกีฬาที่เป็นครูที่สอนอยู่ในสถานศึกษาของท่านที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ นั่นมาแลกเปลี่ยนกัน นักกีฬาอาวุโสที่เป็นคู่ชิงชนะเลิศวันนี้ จึงเป็นตัวอย่างตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องว่าแม้ วัยของท่านจะเป็นผู้อาวุโสก็ตาม ให้พึงระลึกเสมอว่าการแข่งขัน เป็นเพียงกีฬาชนิดหนึ่งทีมและมีการแข่งขันในคู่ชิงชนะเลิศณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับฝ่ายจัดการแข่งขันขอสำหรับชาวร้อยเอ็ดของเรานะครับที่ท่านตวงในชัยได้ มีโอกาสได้มาเยี่ยมพวกเรานะครับ ก็จะได้ร่วมกันทำ
ค้างไว้ก่อนครับ
พระขัตติยะนะครับ นนทพัฒน์ ชิสตัน
เยี่ยม
วีรยุทธ์ท่าสมบูรณ์ ปรัชญานชน อภิชาติประสิทธิ์นอกบัญชาขันสำริดโพแก้ว นรินทร์ ผู้ตัดสิน พิสิทธิ์มนนพดลแสงน้ำและผู้ตัดสินที่สี่
ครับผม
สุดยอดสุดยอด
ธนพรชัยชาววัย
วันนี้ ความโชคดี จากที่ทางศิลสิทธิ์
ผู้ตัดสินจากชมรมผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก
มอบความโชคดีของเราวันนี้ชนะเลิศครับ
ทางชมรมผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ
นี่นะครับวันนี้เป็นกำลังใจนะครับเราชนะ
เป็นการตัดสินคู่ชิง วี ไอ พี ระหว่างพัฒวิทย์
ชนะ ชนะอย่างเดียวครับ
พบกับพัฒนศักดิ์นะครับ
ที่สองครับผม
เอาแชมป์เลยกลับไปที่สามเกมเราครับ
ครับผม
แล้วก็ ดูแลการตัดสินนะครับให้กับลูกๆของเราด้วยนะครับ ตั้งแต่คู่ท่านผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดที่ ได้มีแนวคิดนะครับจัดฟุตบอล วี ไอ พี และฟุตบอลลีกครับให้กับลูกๆของเราเป็นครั้งที่สองนะครับซึ่งปี ปาดปาดปาดท่านนะ ทีมนะครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดออกหมายเลขหกเข้านะครับของทีม สามเอ็ดพัดวิทย์แล้วก็สามสิบสี่ของ พระคติยะครับ พระคติยะหมายเลขหกออกครับแล้วก็หมายเลขสามสิบสี่เข้าไป พบอิสรพงษ์เปิด ยังติดผู้เล่นของทีมพระ ท่านรองธนาเปิดมาที่ปาตีปาตี สุริ ประมาณยี่สิบห้าหลานะครับยิงดีมีลุ้นเช่นกันครับ ดูลีลาประตูแล้วครับโอ้ยลึกไปครับโอ้ย ไอ้ sorry ไอ้ sorry sorry นะ โอ้โหครับลูกนี้ มามาที่ พัดพิษเปิดโด่งมา ติดพักขัตติยะครับยังอยู่ที่ พัดวิทย์พัดวิทย์ยังได้บอล พัดวิทย์พาบอลไปครับเลื้อยเข้ามาครับเลื้อยเข้าไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เปิดบอลครับลูกนี้โอ้โหเข้าบอลแล้วไปไงแล้วก็อื สุยอีกแล้วครับขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่สนับสนุนฟุตบอล ทั้ง วี ไอ พี แล้วก็ท่านผู้อำนวยการจักรวาลเจริญทองครับ อันนี้มาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
สวัสดีครับกับผมนายอดุลศักดิ์บุญเนกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ เป็นวันพิธีเปิดและก็พิธีปิด การแข่งขันกีฬาฟุตบอล นักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี สพมร้อยเอ็ดลีกคัพครั้งที่สองนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่เราจัดการแข่งขันฟุตบอลลีก ซึ่งสืบเนื่องจาก ตอนเด็กๆนะครับของผม สมาคมครูสุขศึกษาพละศึกษาของสพมร้อยเอ็ดเรานะครับได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินกิจกรรมนี้ จนสำเร็จในครั้งที่สองนะครับวันนี้ครับ มีการชิงชนะเลิศนะครับ ครั้งที่ห้าและครั้งต่อๆไป เป็นประเพณีของจังหวัดร้อยเอ็ดครับเราจะทำตลอดนะครับครับเพื่อที่ที่อยู่ในสโมสรเราไปสู่สโมสรอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าสโมสรอื่นอยากสนใจนักกีฬาในสโมสรเราก็จะ ให้ ไปอยู่ที่สโมสรอื่นครับเพื่อที่จะส่งเสริมนักเรียนนะครับ นักกีฬาของเราให้ไปสู่ ระดับมืออาชีพต่อไปครับนี่คือเป้าหมายครับ ก็จะดำเนินการให้ดีที่สุดครับเพื่อจังหวัดร้อยเอ็ดเราครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ